หลังจากที่ได้ใช้อะตอมิกร่าง2มาสักระยะหนึ่งจู่ๆเมื่อคืนก็เกิดการตื่นรู้ของพลังแฝงอะตอมิกขึ้น เมื่อคืนจู่ๆก็สุ่มได้ลูกแก้วกับผลึก โอ้โหดูคือไม่คิดว่าจะได้เนี่ย ตอนแรกคือสุ่มไป100ใบแล้วก็ได้อะตอมิกไปไง แล้วก็คือสุ่มเพิ่มอีก20ใบให้กลายเป็น120ใบเนี่ยก็จะได้หินไงหินไว้พัฒนาใช่ไหมก็เลยแบบ คำนวณดูแล้วเอาหน่อยก็ได้นะ20ใบได้หินพัฒนาแล้วเดือนหน้าไปเอากาโร่ปรากฏมันออกหิน1ออกผลึก1แล้วก็ได้หินอันนี้จากกิจกรรมอีก1โอ้โหเป็นไง GM ฟาดเคราะห์ไปหลายรอบจากการสุ่มแพ็ค เท่ากับว่าถ้าผมสุ่มเพิ่มอีก60ใบเนี่ยเราได้อะตอมิกปลุกตื่น2กันเลยนะเพราะว่าจากกิจกรรมเนี่ยถ้าสุ่มครบ180ใบเราได้ลูกแก้ว1อันแล้วก็หินอีก1อันไงแต่ว่าเรามีลูกแก้วแล้ว1เนอะแล้วก็มีหินอีกแล้ว2นะครับต้องใช้ทั้งหมด5อันนะหิน3ลูกแก้ว2เพื่ออัพปลุกตื่น2เฮ้ยเอาว่ะ มันน่าเอาจริงๆเลยเอาไงดีอะทุกคน คันเนื้อคันตัวมากเลยเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วเอาดีกว่า ดูดิ100ใบ คือถ้าเก็บกลางเดือนนี้แล้วก็เก็บต้นเดือนหน้าที่ได้172ใบอะซื้อแบงก์อีกนิดๆหน่อยๆคือได้เลยอะกาโร่อะเฮ้ยเอาว่ะไม่สนแล้วกาโร่ข้ามไปเอากงกิสึแทน <laughs> ไป10ใบแรกจัดไป60ใบนะครับ มาเลยมาดูกันระหว่างทางได้อะไรบ้างโอ้โหเมื่อคืนดุงกันมันอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยสุ่มแบบเนี้ย คือไม่ได้คิดอะไรเลยมาเหอะมาเหอะอะไรก็ได้มา ไปที่20เนี่ยพอมารอบ2นะครับเปิดไปปุ๊บ ออกตึ้งอันแรกถัดมาตึ้งอีกอัน <gasps> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งตัวไม่ถูก <laughs> โอ้โหคือดวงมันจะมามันก็มาจริงๆเนอะ นี่โหลดมีโหลดมีโหลดอ๋อโหลดจีนอต <laughs> นี่กี่ใบแล้วเนี่ย30ใบอ่ะ40ใบ ไปเลยเนี่ยเอาปลุกตื่น2เลยเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะเป็นตัวละครเอ้ย โอ้โหร่างแรก นี่ก็คือเราจะได้ปลุกตื่น2เป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับอะตอมิกเนี่ย ไปเอ้ยกี่ใบแล้วว่าลืมนับมัวแต่กดน่าจะใบที่50เนอะ ไป skip ใช่ใบที่50นะครับ10ใบสุดท้ายละ เฮ้ยมันออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันออกไวมากเลยทุกคน50ใบได้อะตอมิกร่าง2อีกอันอะเอ้ยร่างแรกอีกอันอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ได้อันว่ะ เอาว่ะ เท่ากับว่าเรามีหิน3หินรวมอันนี้อีกเป็น4เอาว่าได้เฉยเลย อูยังอุตส่าห์ได้ทิ้งท้าย <laughs> ดวงมันอะไรมันขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้คือเจอ บัฟดวงดีเข้าไปว่ะเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว ดวงยังดีอยู่ให้มันดีอยู่แค่ตอนนี้ให้มันเป็นดาวค้างฟ้าอย่าฝืนฝืนแล้วเดี๋ยวชิบหาย <laughs> มาอัพเลยนี่นะครับถ้าเราอัพพวก stat ตรงนี้เนี่ยมันก็เพิ่มเยอะเลยนะนี่อันแรก stat นี่ 200,000 เพิ่มอันนี้อีกอันนึงนี่ 150,000นะครับแต่ว่า stat ของอะตอมิกเรายังนิดๆหน่อยๆไงมันก็เลยเพิ่มไม่เยอะ เอาอีกอันนึงผมเอาอันนี้แล้วกันนะเพราะว่าตัว speed เนี่ยก็เอาไว้ไปอัพตัวที่มัน buff speed ดีกว่า อันนี้ 46,000 ยังน้อยอันนี้น้อยนี่เราอัพปลุกตื่น2ว่ะตัวละครแรก นี่นะครับในขณะที่โจมตีเนี่ยจะช่วยลดเลือดของเป้าหมายลง 50% สูงสุดนะครับแถมเรายังสามารถลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเป้าหมายได้ถาวร 40% เลยรวมไปถึงสามารถไล่โจมตีด้วย ulti ด้วยพลังโจมตี 120% ใส่เป้าหมายแบบสุ่มได้โดยไม่ติดเงื่อนไขอะไรใดๆเอาว่ะทีนี้มาดู อันดับเลเวล3กันเลเวล3คือไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับนอกจากการเพิ่มเกจพลังลบ150หน่วยหลังจากโจมตีไปแล้ว นี่ จาก 600,000 เป็น 640,000 เลย แต่ว่าตั๋วหมดไปแล้วนะครับกาโร่นี่คืออดแล้ว <laughs> ไปเอาโกคิสึแทน ป่ะลุยกันทุกคนหลังจากโดนหยามในกิวกันมานานนะครับตอนนี้เอาไปบวกกันเลยสู้กับสมาคมฮีโร่ซะด้วยไปดูซิเป็นไงบ้างอุ๊ยโห เสาหายเกลี้ยงเลย เวรกรรม นี่คือเสาเรานะครับดูดิ อ๋อมีกันได้นะครับแท่ง3กันทีม3กันได้ครับกันได้กี่ครั้งเนี่ยกันได้3ครั้งว่ะใช่ไหม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะทีม3กันได้3ครั้งเลยเนี่ย นี่แล้วก็ทีม1นะครับทีเดียวหมัดเดียวจอดทีม2หมัดเดียวจอด โหดอีกฝ่ายโหดอีกฝ่ายโหดช่วยอะไรเขาหน่อยดี นี่นะ45จะช่วยยังไงวะเนี่ย45ล้าน แถมมีคิง โอ้โห43ล้าน50ล้านหนักกว่าเดิม เฮ้ยทีมเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ย เอาวะ มาเราไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับเราช่วยตัดเลือดอีกฝ่ายให้ก็พอนี่เลยบวกเลย เมตานี้เล่นยากเกริวมันก็ต้องเจอกับเกริวเนอะแต่ว่าเขาได้เปิดก่อนเสียใจด้วย นี่ ก็คงต้อง manual นิดนึงนะครับ ไปคิงเปิดมาพลังลบเหลือ3เอาวะอย่างน้อยๆอะตอมิกถ้าไม่ตายซะก่อนก็ได้ ulti เนอะ เราเน้นจัดการที่ตัวคอก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราสู้ไม่ได้เนี่ยดูยังไงเราก็แพ้เนี่ยอย่างน้อยๆจัดการตัวคอได้ก็ยังดีนะครับไปเลยไม่ติดเงื่อนไขอะไรแล้วบวกใครก็ได้เนี่ย7 ล้าน8 ล้าน นี่ เอาอีกที นั่นโลหายแล้ว1ไปเลย1ที ติดโล่ที่2แล้ว ขึ้น turn 2นะครับโดนคิงเปิดมาลบลูกแก้วบล็อกลูกแก้วพลังงานไปไม่เป็นไรเว้ย บล็อกไปเลย ผลึกนี่1ทีเอาอีกทีปลุกตื่น2ปะเนี่ยไม่ใช่เนอะยังมองไม่ออกนะครับปลุกตื่น2หรือเปล่าแต่ว่าโซนิกเราไปเรียบร้อยสู่ขิตนะครับ นั่นคอไปแล้วเว้ยทุกคน เอาเลยแล้วคอไปนี่ง่ายเลยนะ เอาไป1ที อีกทีหนึ่ง อีก1ทีติดโล่เลยเป็นไงล่ะโอ้โหแต่ว่าโล่แถวหน้า2ตัวเลยถ้าจะยาก ไปละดวงเราอู้ไปอีก2ยัง เจ้าเมทัลแบทลุกขึ้นมาก่อน เมทัลแบทต้องลุกขึ้นมา เฮ้ยยังเก็บปู่ไม่ได้ดิเพราะว่าปู่มีโล่ถูกป่ะ เฮ้ยเมทัลแบทอาวุธ2ดาวเหรอย่อยทิ้งปะเนี่ยนี่ย่อยปะเนี่ย ไปเกลวินตี1ทีแม้จะไม่ติด stun ไม่เป็นไรทำ damage ไปก่อน ส่วนอะตอมิกปาดไป1ทีตายเยี่ยมอีก1ทีตายไหม เยี่ยมเมทัลแบทไปแล้วเฮ้ยเอาว่ะ3ต่อ3มีลุ้นถึงแม้เราจะเสียเปรียบแต่ว่าอะตอมิกเรายังติดโล่อยู่นะนี่น่าจะเป็นโล่ครั้งแรกโอ้ดูไม่ย่อท้อ9หน่วยอ่ะ <laughs> อุ้ยโดนลบไป2แล้วเฮ้อแต่รอบนี้คาบุโตะต้องตายแน่ไปปาด1ทีอู้อีก1ที ไปนี่ถ้าเป็นปลุกตื่น1นี่คือด้วงจะไม่ตายนะครับเพราะว่าไม่ติดเงื่อนไขอะไรเลยทั้งไม่ย่อท้อ trigger ทั้งตายไม่ติดอะไรเลยแต่เพราะว่าเป็นปลุกตื่น2ครับก็เลยสามารถฟันได้2ทีโดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรผลก็คือด้วงก็เลยตายนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือความแตกต่างระหว่างการอัพปลุกตื่น1กับปลุกตื่น2ของอะตอมิกร่าง2นะ ไปปาดคืนอะตอมิก1ทีเรียบร้อยเอาว่า อะตอมิกรอดเฮ้ย พลังลบ40ล้านปะทะพลังลบ30ล้านพลังลบ30ล้านชนะ ไปเลยอะตอมิกปาด1ที เอ้ยไม่ตายเว้ยติดโล่ ติดโล่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยโล่แตกแล้ว ส่วนของเรานี่ยังแบบ ยังกล้าเปรี้ยวอยู่อ่ะคิงเปิดไปเลยเปิดไปก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วง late game แล้วเหลืออะตอมิกกับคิง ปาดเรียบร้อยเอาว่ามีปลุกตื่น2นี่คืออะตอมิกเป็นเทพเจ้าไปได้เลยเนี่ย โอ้โหสุดยอด นี่ไม่คิดว่าจะชนะ ไปเลยเนี่ยนาย22 ล้านมาสู้หน่อยนะครับเขาได้เปิดก่อนอีกแล้ว แต่ว่าหมาเฝ้าบ้านเขาไม่รู้ว่าเขาได้เปิดระดับที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเปิดระดับท้ายๆเนี่ยก็เป็นเรื่องดีเลยเพราะว่าเราจะได้บวกให้มันหมดไปเลยนะครับแต่เขาเริ่มมาเขาเปิดที่อะตอมิกก่อนเว้ย เราต้องจัดการก่อนอ่ะนี่เกวิน stun เยี่ยมสวย stun ใส่โซนิกนะครับเตะถ่วงไว้ก่อน เปิด นี่อะตอมิก slash ใช่ไหมเนี่ยลืมชื่อท่า Sunblade โลแตกหนึ่ง สวย แล้วก็ด้วง ulti โซนิกเราเก็บโซนิกก่อนไม่อยากให้โซนิกมันเก็บอะตอมิก ติดโล่อีกหนึ่งทีนี่ก็เป็นครั้งที่2เจ๋ง มาเปิด turn 2เสียใจด้วยนะที่เจ้าติด stun อ่ะ แต่ว่า turn ต่อไปเจ้าน่าจะตายแล้วเนอะดังนั้นเราไป stun ข้างบนกันดีกว่าอ้าวเกวินโอ้โห ห่วย ยังไม่ทันได้ stun เลย ในเมื่อ stun ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโซนิกไปลูกตีหนึ่งทีแล้วก็ยุงแดงปาดตาย ต่อไปอะตอมิกซันเบลดหนึ่งทีไม่ตายอีกทีหนึ่งย้ำให้ตายซะติดโล่แล้วหนึ่งทีเยี่ยม อุ้ยตายกันไปครึ่งทีมแล้วอะ โอ๊ย ไม่ได้แล้วว่ะยุงแดงปาดต้องจัดการยุงแดงด้วย ผมต้องจัดการยุงแดงให้ได้ก่อนละดีนะที่อะตอมิกเราได้เปิดก่อนดังนั้นเนี่ยรอบต่อไปเราปาดข้างบนกันละกัน ดีนะยังติดโล่อยู่ คอไปแล้วเว้ย ต่อไป3 ต่อ 3สูสีคู่ขี้เว้ยคู่ขี้ เอ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวยังไงโอ้โหเจอจักรพรรดิเด็กอัดล่วงเลย แย่แล้วงานเข้าแล้วนะครับเนี่ยโอ้อดปาดลูกอดปาดยุงเลย เฮ้ยไม่ ยังติดอยู่ยังติดอยู่ติดโล่อยู่ โหนี่ด้วงเราเปิดท้ายๆเหรอเสียเปรียบเนี่ยแต่วันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมโดยการ ติดโล่ นั่นโอเค คราวนี้กลับมาพลิกว่า ด้วงเรายืนเฮ้ย อัดเลยปิดเกมเลยด้วงจบ นี่เฮ้ยยังไม่จบยังไม่ตายติดไม่ย่อท้อก่อน ไม่เป็นไร เราเลือดเหลือเฟือสะท้อนไปแล้วอันติศูนย์กลับ เจออาชูล่าข้างเรียบร้อยปิดเกมเอาว่ะ2แมตช์แล้วเราชนะด้วยปกตินี่ไม่เคยจะชนะเลยนะเอาแบบคนที่พลังลบต่ำกว่าเราเรายังแพ้นี่สูงกว่าแต่เราชนะว่ะนี่การมาของอะตอมิกนี่นอกจากตัวอะตอมิกแล้วปลุกตื่นด้วยนี่สร้างความแตกต่างในขนาดนี้เลยนะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับการปลุกตื่นพลังแฝงของอะตอมร่าง2กันนะครับนี่คือบังเอิญมากเนี่ยแล้วคือเราไม่ได้กาโร่แล้วไงคือหมดหวังแล้วอะในเดือนหน้าเนี่ยเพราะว่าตั๋วเราเหลืออีก40ใบ <laughs> ลาก่อนนะ กาโร่ลูกพ่อ แม้แต่ตัวร่างแรกยังไม่มีเลย เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย